ใครเคยใช้ผ้าอนามัยตัวนี้บ้าง อันนี้ของอีชีนะคะ ซึ่งเขาเป็นยี่ห้อที่เคยทำแพมเพิร์สเด็กมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความซึมซับเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยแล้วเมื่อคืนได้ลองใช้แล้วนะคะ ลองแกะไปใช้แล้ว คือตัวนี้มันเป็นผ้าอนามัยแบบกลางคืนแบบกลางวันคือ all day ใช้ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นแบบกางเกง ซึ่งแบบกางเกงมันดีตรงที่ว่าเวลาเรานอนหรือว่าเราทำงานหรือทำอะไรเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วซึมเลย มันจะ feel เหมือนเราใส่แพมเพิร์สซึ่งมันแบบค่อนข้างจะสบายแล้วก็คล่องตัวมากๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยหนึ่งซองจะมีทั้งหมดสามชิ้นปาสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ เขาจะมีไซส์บอกก็คือไซส์ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ซี เอ็ม แต่ว่าถ้าเทียบเป็นน้ำหนักแม่แม่หนักที่อยู่ระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบ อย่างเงี้ย big size plus size ใดๆ คือใส่ได้นะคะ อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะแม่ คือด้านในอ่ะมันจะเป็นซองแบบนี้ ตอนแรกก็แบบงงว่าแบบเฮ้ยมันบางจังวะนึกออกปะเออแต่จริงๆคือมันบางก็จริงแต่ว่ามันซึมซับค่อนข้างโอเคเลย แกะออกมาคือบางมากแล้วเหมือนจะตัวเล็กใช่ไหมแต่จริงๆคือนางยืดได้แบบ ยืดได้เยอะมากดูดูดูความยืดของนางค่ะ แล้วก็ลายน่ารักแบบนี้ใส่สบายนะคะ และที่สำคัญเลยแม่แม่ plus size นะ หรือแม่แม่หลังคลอดอะไรก็แล้วแต่ด้านข้างตรงเนี้ยมันไม่ขาดง่ายเพราะว่าปาเจอหลายยี่ห้อแล้วที่เวลาใส่เข้าไปอ่ะเรากำลังจะดึงขึ้นใช่ป่ะแล้วตรงเนี้ยมันขาดคือหงุดหงิดมาก แล้วเนี้ยราคาดีมากเลยนะคะเขามีโปรอยู่นะ ถ้าจะสนใจโปรนะคะ รับโปรนะ กดที่ตะกร้าซ้ายล่างแล้วก็คลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลย ตัวนี้นะคะห่อหนึ่งมีสามชิ้นนะคะ ราคาพิเศษอยู่ตอนนี้ตะกร้าซ้ายล่างนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ